ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ สาม มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูดหนึ่งกับสอง ฟันสอง เจาะหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สองสี่ สองหก สองเก้า ตัวเน้นสองแปด ชุดสามตัว สองหนึ่งเจ็ด และ หนึ่งสองแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ